เจอถวยหวยหาหน่อยประจำวันที่23เมษายน2565ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชายกับหวยวันนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี2ช่องทางการติดตามรับชม Bobby Channel YouTube Bobby Channel Fanpage ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนขับ FC ทุกท่าน